สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่กูสู่คนเนาะค่ะวันนี้มาชมบรรยากาศฝนตกนำกันพี่น้องตกคักตกแน่ไปใส่กับบ่ได้ค่ะ ชมดอกไม้สวยๆตาม ไปใส่บ่ได้พี่น้อง ย่างอ้อมบ้านถ่ายรูปให้ลูกให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อยู่กับเป็ดกับไก่ แต่ก็มีความสุขดีค่ะ มาค่ะชมรอบบ้านกันค่ะ ตกบ่โดนเดี๋ยวก็หงพี่น้อง หงกับน้ำเพิ่นก็ไปไวไวดอกเพิ่นก็บ่อยู่โดน กับเป็ดไก่กระต่ายเพิ่นกระต่ายน้อยเพิ่นกินนั่น เขางับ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 อยู่นี่ก็กระต่ายตัวหนึ่งพี่น้อง เพิ่นออกมาหากิน อันนี้ก็กระต่ายสองตัวพ่อแม่เพิ่นพี่น้อง อันนี้สองตัวพ่อแม่เพิ่นนี่ก็ไก่เพิ่นก็ หากินอยู่นำเล้าเพิ่นพี่น้อง อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
นี่ค่ะ เป็ดน้อย อันหมู่นี้เพิ่นก็คือสิดีใจพี่น้องเพิ่นถูกฝนเนาะ เพิ่นออกมา เล่นน้ำตีปีกพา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 อยู่พี่น้องเอ้ย อันถ้าบ่มีฝนก็พุ่นละสายยางพี่น้อง สายยางที่ใส่กระมังให้เพิ่นนะเนาะ เพิ่นก็สิออกมาเล่นค่ะ มาค่ะย่างเที่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เบิ่งบรรยากาศอ้อมบ้าน ไปไสบ่ได้ก็ถ่ายนำหมู่นี้ล่ะพี่น้อง พอได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ย่างนำกันมาเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศเพิ่นก็สวยอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าซังแต่ฝนตกล่ะ คันน้ำแห้งก็ กวาดใบไม้ไปเรื่อยๆพี่น้องนำบ่นี่ กวาดไปเรื่อยๆกระต่ายน้อย อันนี้ก็เป็ดน้อยเพิ่นเล่นน้ำเพิ่นก็สิดีใจนะพี่น้องเนาะ ถ้าฝนตกเพิ่นก็เล่นน้ำเพิ่นก็ดีใจจั่งซี้แหละ เพิ่นกะละมังต่อสายยางให้เพิ่นเล่นพี่น้อง คันบ่มีฝน เป็ดเพิ่นมักน้ำนะพี่น้องเพิ่นก็มักจื้นๆเพิ่นก็อยู่ส่วนของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ออกมายุ่งนำดอกค่ะ เพิ่นรู้จักความเด้ เพิ่นบ่ออกมาป้วนเปี้ยนขี้ทั่วทีปทั่วแดนเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นไปจั่งซั้นล่ะค่ะ แต่ก็มีความสุขดีค่ะ ดอกไม้ก็สวยพี่น้องกำลังงาม อืมสุดยอดบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก ก็ปลูกดอกไม้ไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ค่ะ ปลูกดอกไม้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ฝนเริ่มเซาตกแล้วพี่น้องเพิ่นก็ออกมาตีปีกพับๆๆกันแล้ว ออกมาขันกันค่ะ กระต่ายน้อยเพิ่นก็ออกมาหากินข้าวกินอาหารจ้ะ เพิ่นกำลังน่ารักกระต่ายได้เดือนเดียวพี่น้อง เดือนกว่าๆนี่ล่ะค่ะ เอาอาหารให้กินเพิ่นก็ออกมานั่งกิน พอได้มีหมู่มีพวกจ้ะ เสียงไก่ขันกับพ้อง ออกมานั่งกินงับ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  ผมชื่อนิโคล่าตัวนี้ กับอิซาเบลล่าเนาะพี่น้องเนาะตัวสีดำชื่ออิซาเบลล่า เพิ่นกินน่ารักบ่พี่น้อง กินงับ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  <laughs> ฟองไก่ขันกับฟองพี่น้อง อันนี้พ่อเพิ่นเสริมสวยจ้า
เสริมหล่อเสริมหล่อเสริมหล่อ
ซื้อโจเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เสริมสวยคุณน่ะไก่ ออกมาขันออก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 เพิ่น ขันดีดีพี่น้อง อยู่กับพวกเขาก็มีความสุขไปอีกอย่างพี่น้อง เลี้ยงไก่สวยงามไว้แต่เบิ่งเจ้าของ
ขันเก่งพี่น้อง
กลับเมืองนอกเฮ็ดจั่งใดนี่สิบ่คิดฮอดหมู่เพิ่น นี่ล่ะพี่น้องอยู่นำใดนำพวกนี้ล่ะ ไก่แจ้สวยงาม เอาขันอีกแน่ลูก ขันอีกแน่ เอาขันขัน เอกเอกเอก เอกเอกเอก ขันทำไม จูจีกันพี่น้อง เพชรเทพจูจีกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ